เขาเป็นคนที่รักในอาชีพตำรวจมาก รักรุ่นน้องรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย เขาจะรักมาก เหตุการณ์ที่คนกำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ย เรื่องการธำรงวินัย เราอะเคยบอกเขานะว่าให้เขาถอยไหม อย่าไปสู้เลย แต่คำนึงที่เขาพูดคือว่าเขาเนี่ยอยากเป็นตำรวจ แล้วเขาก็มองว่าถ้าเขายอม ยอมลาออกหรือยอมไปทำตามคำสั่งที่มันไม่ชอบ เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้สมัครใจ รุ่นน้องคนหลังๆก็จะโดนแบบเขา เขายังคิดถึงรุ่นน้องอยู่เลย ว่าแบบอยากให้รุ่นน้องแบบไม่ต้องมาเจอแบบนี้ ถ้าเขาแข็งแล้วเรื่องนี้มันไม่เกิดขึ้นอีกอย่างเงี้ย เขาก็จะช่วยคนได้อีกเยอะมากๆค่ะ ชื่อศศินันท์ธรรมนิธินันท์ ชื่อเล่นชื่อแจม ตอนนี้ทำงานเป็นหลักอยู่ที่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ อีกบทบาทหนึ่งเป็นสี่ภรรยาของ <laughs> ของหนึ่งใน นายนายตำรวจที่ถูกธำรงวินัยเมื่อปีก่อนค่ะ จุดที่ทำให้เราประทับใจเขาก็คือเรื่องอุดมการณ์ของเขานั่นแหละ เขาเป็นคนที่อยากเป็นตำรวจเพราะว่าเขา passion จริงๆอ่ะ อยากไปแก้ปัญหาให้บ้านเมืองอ่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ยอมกับอำนาจอะไรทั้งสิ้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องธำรงวินัยนะ เหมือนแบบเวลาพนักงานสอบสวนเวลาเขาทำคดี แล้วมีใครโทรมาขอเขาไม่ทำตามอ่ะ เขาจะมองที่ข้อเท็จจริงเป็นหลักว่าคดีนั้นมันเป็นยังไง เขาจะถือว่าถ้าถ้าเขาจะต้องช่วยคนใดคนหนึ่งให้คนใดคนหนึ่งต้องต้องมาเป็นฝ่ายผิดหรือต้องเจอกับปัญหาหรืออะไรก็ตามอ่ะ เขาไม่ทำเขาไม่อยากทำลายชีวิตใครจากเรื่องแค่ว่าต้องช่วยใครสักคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีความเชื่อว่าตำรวจจะดีขึ้นได้ เขามีเขาจะพูดตลอดว่าถ้าวันหนึ่งเขาต้องไปเป็นนายบ้าง เขาจะไม่ทำเหมือนที่เขาเห็น เขาจะเป็นนายอีกแบบหนึ่ง เขาจะทำเพื่อประชาชน ตั้งแต่ประมาณต้นปีหกสอง เราเริ่มรู้แล้วว่าจะมีการคัดตัว ตำรวจหลายๆคนเขาก็ยังโอเคว่ายังไม่ได้อะไรเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังเป็นตำรวจอยู่ แต่ปรากฏว่าเขาก็เข้ารอบลึกมาเรื่อยๆ มันเริ่มมีความผิดปกติแล้ว แล้วก็กลายเป็นว่าหน่วยนี้จะไม่ได้เป็นเป็นหน่วยที่ที่ขึ้นตรงกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว ก็คือขาดจากการเป็นตำรวจเลย ซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่ามันไม่แฟร์กับเขา เพราะเขาอะกว่าจะสอบกว่าจะเรียนเข้ามาอยากเป็นตำรวจ และหลายๆคนก็รักในอาชีพตำรวจ ระหว่างก่อนหน้านี้มีตำรวจลาออกไปอีกหลายคนเลยนะ <laughs> ตำรวจที่ดีๆ ตำรวจที่เก่งๆ ตำรวจที่มีอุดมการณ์ใจรักในตำรวจอะต้องยอมทนกับแรงกดดันไม่ได้แล้วลาออกไปอีกหลายคน รุ่นน้องที่จากที่เรารู้สึกว่าน้องคนนี้โหแบบเป็นตำรวจที่ดีมากๆอะไรเงี้ย คือใครก็ต้องลาออกไปทำอย่างอื่น คืออย่างแฟนเราก็พยายามก็มีทางเลือกเหมือนกัน แต่เป็นว่าเขายังอยากจะสู้ต่อ อยู่ดีคนหนึ่งที่เป็นกำลังหลักของครอบครัวกลับกลายเป็นความไม่แน่นอน เราว่าเราเนี่ย เบาที่สุดแล้วนะเพราะเรายังมีอาชีพของเราเองเป็นเสาหลักครอบครัวแทนสามีได้ก็มีคำถามของลูกเหมือนกันว่าเออป๊าป๊าไปไหนหรืออะไรเงี้ยแต่ครอบครัวอื่นน่ะไม่ใช่เลย เราที่เราได้คุยกับภรรยาของหลายๆคนที่ถูกไปทางวินัยเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเป็นแม่บ้านต้องเลี้ยงลูกเองคนเดียวอ่ะพอสามีไม่อยู่คนนึงอ่ะ ก็ครอบครัวเปลี่ยนเลยอ่ะที่น่าเศร้าบางคนคือแบบภรรยาท้องอย่างเงี้ย แล้วก็โดนไป วันที่คลอดไม่ได้เห็นหน้าลูกเลยอ่ะตัวตำรวจที่โดนธำรงค์วินัยเนี่ย มีพ่อแม่ที่ต้องดูแล พ่อแม่ที่อาจจะแก่แล้วชราแล้วอย่างเงี้ย ลูกที่คอยดูแลไม่อยู่อย่างเงี้ยสภาพจิตใจพ่อแม่แย่ทุกคน แค้น <laughs> รู้สึกแค้นรู้สึก อยากไปคุย กับคนที่ ที่ทำโครงการนี้ขึ้นมาเนาะ อยากคุยอยากเจอหน้าเลย <laughs> ช่วงหนึ่งแบบ อยากจะไปสอชทุกวันอะ เราอยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอะมันกระทบคนอื่นยังไงว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยอยากให้เขารู้ว่ามันมี ครอบครัวที่ต้อง ลำบากที่ต้องเจออะไรแบบนี้ เพราะว่าคนที่เขาทำเนี่ย เขาก็มีครอบครัวเขามีลูกมีแม่มีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขายังสามารถใช้ชีวิตปกติได้ มันน่าแค้นไหมล่ะ <laughs> เนี่ยที่เราลำบาก กินแม่นอนไม่หลับ คนที่มีอำนาจตอนนั้นอ่ะไม่ยังพาภรรยาลูกกินข้าวได้อยู่เลยอ่ะ เราก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเรา เขาไม่ควรทำแบบนี้กับใคร อยากให้ออก แต่จุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า ยอมเขาเพราะว่าเขาเป็นคนบอกว่าเขาแบบ เขาอยากเป็นตำรวจ มองตาก็รู้อ่ะคือแค่บอกว่าจะลาออกไปอย่างอื่นอ่ะ แววตาเขามันดู ล่องลอย <laughs> ดูแบบ มึงไม่ได้อยากออกอะได้บอกว่าพอพูดว่าจะจะสู้จะเป็นตำรวจต่อ แววตาที่มุ่งมั่นเขาอะ เราก็รู้ว่าเขาอยากเป็นต่อเขาอยากสู้อะในวิธีการของเขาอะ เราก็เลย ไม่เป็นไรเราก็เป็นฝ่าย support เรา support ซึ่งกันและกันนะ เหตุการณ์เนี้ย มันก็สั่นคลอนวงการตำรวจมากเพราะว่าไม่ว่าเราจะคุยกับใครที่เป็นตำรวจนะทุกคนก็รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันคือแบบ ไม่ควรเกิดขึ้นอะ แต่ทุกคนไม่ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> เหมือนพอฝุ่นมันเริ่มเริ่มหายตลบอะ ก็เริ่มมีคนมาคุยกับเรามากขึ้นเขาก็บอกว่าตอนนั้นอะ เขาก็อยากช่วยแต่เขาไม่รู้ช่วยยังไง เขารู้สึก ขี้ขลาดจังที่ตอนนั้นไม่กล้าแม้กระทั่งโทรหา แฟนเราเพราะกลัวจะโดนหางเล่ไปด้วย หลายๆคนรู้ว่ามันไม่ดีอ่ะ ไอสิ่งที่เราโกรธคือว่า รู้ว่าไม่ดีอ่ะแต่ไม่มีใครทำอะไร ต้องดูว่าแต่ละคนเขามองไกลเกินตัวเองหรือเปล่า เรามองว่าเหตุการณ์เนี้ย อย่างสามีเราเองอ่ะเขามองไปไกลกว่าตัวเองไงเขาไม่ได้มองแค่ว่าการที่จะไปถูกอารมณ์ธำรงวินัยเนี่ยมันจะเป็นแค่ตัวเขาหรือว่ายังไงแต่เขามองว่าการที่เขาออกมาเนี่ยมันคือความกล้าหาญที่ว่าเขาไม่ต้องการให้มันเกิดเหตุการณ์นี้กับคนอื่นเขามองถึงคนอื่นมันถึงกล้าทำไงเขาไม่ได้มองแค่ว่าลูกเราจะโตวันนี้พรุ่งนี้ยังไงแต่เรามองว่าสังคมที่ลูกต้องอยู่ในอนาคตในวันที่เราไม่อยู่อ่ะ มันจะเป็นยังไงเว้ย ถ้าเรามองอย่างนั้นอ่ะเราจะกล้าทำอะไรอีกหลายอย่างมากในชีวิตเลยเพราะเรารู้สึกว่าเรากำลังสร้างสังคมที่ดีในอนาคตที่ลูกเราจะต้องอยู่ ซึ่งอันนั้นอ่ะมันมองไกลกว่า